สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารกันแบบรวดเร็วว่องไวนะครับจากโพสต์ล่าสุดของแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากแดนมังกรอย่าง Cyclone ก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของราคารถมอเตอร์ไซค์สุดเท่ที่ได้นำมาโชว์ใน Motor Expo 2023 นะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ในงาน Motor Expo 2023 จาก Cyclone นั้นไม่ได้นำมาโชว์แต่นำมาขายต่างหากทำเอา YouTube ที่เดินไปถ่ายและกล่าวว่ารถเหล่านี้เขานำมาโชว์เฉยๆยังไม่ได้เปิดราคาขายหน้าหงายไปเลยครับจากการสอบถามแอดมินของ YouTube ช่องดังกล่าวนะครับเขาก็ได้ให้การว่าวันที่เขาไปเนี่ยมันเป็นรอบสื่อมวลชนนะครับและเขาได้ไปถามกับเจ้าหน้าที่ของทางบูธ Cyclone นะครับว่ารถที่ Cyclone นำมาจอดอยู่ในบูธเนี่ยมีรุ่นไหนขายจริงบ้างในปีนี้ถึงปีหน้าซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ตอบว่ามอเตอร์ไซค์เหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้ขายนะแต่ว่าไอ้ที่ขายจริงๆเนี่ยก็มีแค่ rt1 rt2 และ re3 ซึ่งก็เป็นรุ่นที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยเหตุนี้เลยทำให้แอดมินช่อง YouTube ช่องนั้นนะครับเขาก็ได้มีการกล่าวไว้ในคลิปว่ารถเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ขายนะเพราะว่าเขาไปถามเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกเขาอย่างนั้นนี่นาก็นั่นแหละครับในคลิปนี้มันจึงเป็นคลิปอัปเดตราคาของ Cyclone ที่นำมาจอดขายอยู่ในงาน Motor Expo 2023 นี้ โดยคันแรกนะครับชื่อของมันก็คือ Cyclone RC 250 นะครับโดยลักษณะตัวรถนะครับจะเป็น Sport Full Fairing Class 250cc ที่มากับเครื่องยนต์ 1 ลูกสูบกับดีไซน์สุดเท่ที่เรียกได้ว่ามีทั้งปีกมีทั้งครีบฉลามรวมไปถึงช่องแรมแอร์ด้านหลังที่เรียกได้ว่าครบในคันเดียวซึ่งจุดเด่นของคันนี้นะครับคือฟังก์ชันของมันนั่นเองกับหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital ที่เป็นจอ TFT รวมไปถึง swing arm ด้านหลังครับที่มากับ pro arm หรือว่า arm แขนเดี่ยวให้ความรู้สึกเท่เกินห้ามใจเพราะว่าใน segment นี้เนี่ยคงไม่มีใครกล้าให้ pro arm แบบนี้มาแล้วนะครับกับราคาแนะนำที่ขายแน่นอน 100% 139,900 บาทซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับราคาที่เปิดมาก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับแต่โดยส่วนตัวผมไปจับตัวจริงมาแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มค่าครับหากคุณไม่ได้เป็นคนติดแบรนด์นะ คันต่อมาครับคือ Cyclone RC 401 นะครับกับตัวรถที่เป็น Sport Full Fairing ให้อารมณ์ที่คล้ายกับค่ายปีกนกตัวใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งผมไปจับตัวจริงมาแล้วก็ดูแน่นดีครับและที่สำคัญได้ดิสเบรกหน้าแบบคู่ด้วยนะครับยังไม่พอระบบเบรก ABS ก็มีมาให้นะครับส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว LED มีให้หมดนะครับและอีกจุดเด่นหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยคือเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นจอแสดงผลแบบ TFT Digital นะครับให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียมเกินห้ามใจอารมณ์เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์แต่หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแท็บเล็ตยังไงอย่างนั้นและเครื่องยนต์เนี่ยมากับพิกัด 400 cc 2 สูบเรียงให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 44.25 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาทีเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับส่วนเรื่องของราคาแนะนำนะครับเปิดมาแอบเข้มไปนิดนึงอยู่ที่ 179,900 บาท คันต่อมาเอาใจสาย touring ตัวแรงกันบ้างดีกว่าครับ และนี่คือ Cyclone RX 401 นะครับ กับหน้าตาตัวรถที่ถูกใจสาย touring เต็มระบบแน่นอน และการเก็บงานตัวรถที่ค่อนข้างเนี้ยบครับ ตัวนี้อยากให้ลองไปสัมผัสดูนะคือมันเนี้ยบกว่าค่ายจีนที่ผมเคยจับมาหลายๆรุ่นเลยแหละ ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เรียกได้ว่าให้มาครบครันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว LED รวมไปถึงหน้าปัดเรือนไมล์ full digital พร้อมตัวโชว์ที่โชว์อยู่ในงานเนี่ย มีปี๊บ3ใบแปะมาข้างหลังด้วยนะครับ คิดว่าคงจะแถมแหละ ถ้าไม่แถมจะติดมาทำไมเนาะ และเรื่องของเครื่องยนต์นะครับจะเป็นพิกัด 400 cc 2 สูบ จากที่ดูคลิปต่างประเทศฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วค่อนข้างดูดีครับ เป็นเสียงที่ไพเราะเสนาะหูใช้ได้ สุดท้ายคือเรื่องของราคาครับ โดย RX 401 คันนี้มีราคาแนะนำอยู่ที่ 220,000 บาท คันต่อมาเป็นสไตล์ cruiser ครับ และนี่คือ RA 250 ครับหน้าตาตัวรถนั้นถือว่าดูดีใช้ได้นะครับ สะดุดตาดีตอนเห็นครั้งแรกกับสีสันของมันนะครับ แบบว่าแสบตาเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้นะครับมากับเครื่องยนต์ 250 cc นะครับ 1 ลูกสูบเนาะ โดยกลุ่มตลาดของรุ่นนี้นะครับคาดว่าเป็นตลาดเดียวกับ Rebel 300 นะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัวรถนอกจากดีไซน์เนี่ยก็คือเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับที่พอมีมาให้ในระดับหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับแต่ว่าก็พอใส่มาให้ได้ครับ อย่างพวกแบบหน้าปัดเรือนไมล์อะไรอย่างเงี้ยนะที่เป็น Full Digital ดีไซน์สวยงามนะครับ ส่วนราคาของรุ่นนี้นะครับแนะนำมาอยู่ที่ 111,900 บาท และอีกคันนะครับที่เปิดราคามาแล้วผมก็ถ่ายเอาไว้นะครับ ชื่อของมันก็คือ Cyclone RA 401 ครับ สไตล์ cruiser เหมือนกับสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าคันนี้เบิ่มๆคือลือเลยครับ เพราะมากับเครื่องยนต์พิกัด 400 cc 2 สูบเรียงนะครับ โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 44.25 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาทีครับ คือคุ้นๆไหมมันคือเครื่องยนต์ของไอตัวก่อนหน้านี้นั่นแหละ พูดง่ายๆว่าเครื่องยนต์ 400 cc ของ Cyclone ในวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันหมดนะครับ แต่ว่าใส่กันคนละโมเดลเท่านั้นเอง แต่มันก็โอเคนะ เพราะว่าใช้บล็อกเครื่องยนต์เดียวกันหมด เวลาหาอะไหล่อะไรเองเนี่ยผมว่ามันน่าจะง่ายด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คือเรื่องของราคานะครับ เจ้า RA 401 คันนี้มีราคาแนะนำอยู่ที่ 179,900 บาทครับ และคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนเนี่ยผมไม่ได้ลงนะครับ ณ วันนี้นะครับทางเพจ Cyclone Thailand เนี่ยมีการเปิดราคารุ่นนี้กันแล้วนะครับ ชื่อของมันคือ re3 Scramble ครับ หน้าตาของตัวรถนั้นก็มีความคล้ายกับ re3 ที่ทำตลาดอยู่ณวันนี้แหละ แต่เจ้า Scramble เนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจากที่ผมสังเกตดูมันไม่เหมือนเดิมนะอันนี้ใครทราบก็สามารถบอกได้นะครับ ส่วนราคาของเจ้า re3 Scramble คันนี้นะครับ มีราคาแนะนำอยู่ที่ 199,000 บาทครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็ถือว่าแก้ข่าวให้กับแอดมินของ YouTube ช่องนั้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าความสะเพร่าของเขาที่ไปถามน้องพนักงานสุดน่ารักที่นั่งอยู่กับเคาน์เตอร์บูธ Cyclone ที่มี RE2 จอดอยู่ข้างๆ ซึ่งเขาก็ถามย้ำแล้วย้ำอีกก็บอกว่าไม่ขายไม่ขาย แต่พอวันต่อมามาเปิดขายซะอย่างนั้นมันน่าน้อยใจจริงๆครับ ประโยคนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ แต่ว่าแอดมินช่อง YouTube ช่องนั้นเป็นคนพูดนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ เกี่ยวกับ Cyclone ที่เปิดตัวในงาน Motor Expo 2023 นะครับ แล้วก็มีการเปิดราคามาแล้ว ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะว่าราคาเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไง หรือว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ